นานแคสเตอร์ดีเจ step back ยิง3แบม โอ้โห ฟาว and one เอ ใส่ดิครับ แบมโอ้โห ว้าวโอ้โห and one โอ้ย เออ ระวังลึกระวังลึกระวัง เฮ้ยเออ เออ เออ ฟาว เออ ให้เล้ง พี่เล้งสะบัดมาให้ตำนานตำนานข้ามให้สมาร์ทหลอกหนึ่งที่วางโอ้โห โคตรเฟี้ยว โสมาโอ้โห พี่แคทยิง3โอ้ยเอาละ สมาร์ท เออ and one โอ้ พี่แคทโคตรเท่ เออ เอ้ย ลงลงลงเออ พูด ไปแล้วพีบีเจ โอ้โหแต้มฟรี5 4 3
เฮ้ยนิ่งๆหน่อย
โอ้โห
มาบอล
And one โอ้โห
แค่ยิงไม่ลงนะแต่ว่าอย่าเผลอ
เออ ไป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  And one
ห้าแคทห้าฝั่งนู้นเลยแคท
สวยเออ
นิ่งๆหน่อยนิ่งๆหน่อย
โอ้โห เย้ สมาร์ท โอ้โหสวย เออ
ขวาไว้สมาร์ท
โอ้โห โซมา
ไม่ได้
โอ้โห สวยหายเออ เอ้ย โอ้โห สวยพุทธ เออ โตมาโอ้โห
ตำนานหลังตำนานหลัง
โอ้ยสั้น
หาบอลหาบอล
ลงเหอะเออ